สำหรับวันนี้นะครับเวลา 9:25 น.นะครับ เช้านี้ก็พบกับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวรถจักรไอน้ำขบวนที่ 901 ต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีอยุธยา นะครับวันนี้ก็เป็น ครั้งแรกของปี 2566 นะครับที่มีรถจักรไอน้ำ วิ่งแบบนี้นะครับโดยนับเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีการย้ายต้นทาง ของรถทางไกลไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ส่วนครั้งนี้ก็ เป็นโอกาสพิเศษครับเนื่องจากว่า ตามปกติขบวนรถชานเมืองและรถบริการสังคมจากหัวลำโพงนะครับจะต้อง เปลี่ยนทางวิ่งนะครับหลังจากออกจากบางซื่อโดยเลี้ยวซ้ายขึ้นทางลาด ที่วัดเสมียนนารีนะครับแต่สำหรับขบวนนี้ นะครับ สามารถวิ่งด้านล่างระดับดินทางเดิมได้เป็นกรณีพิเศษนะครับแต่จะไม่อยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีใดทั้งสิ้นนะครับ ทั้งบางเขนหลักสี่ดอนเมืองนะครับ ตอนนี้ เรากำลังส่งเสียง อันเป็นเอกลักษณ์ และกำลังเคลื่อนขบวนเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้รถช้าประมาณ 40 นาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้ความยาวรถพ่วงอยู่ที่ 10 คันนะครับ เป็นรถชั้น 3 8 คันนะครับแล้วก็รถจัดเฉพาะ OTOP นะครับบจพปหมายเลข 131 และ 111 2 คันท้ายนะครับ วิ่งไปแบบชิวๆครับไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง